ภาพคฤหาสน์ใหม่ ชมพู่ พร้อมลูกๆ หลังสร้างสำเร็จ คฤหาสน์ใหม่สายฟ้าพายุเอบิเกล ที่ชมพู่สร้างแยกไว้ หลังดราม่ารือมือที่สาม ภาพคฤหาสน์ใหม่ สายฟ้าพายุเอบิเกล ที่ชมพู่อารยาสร้างไว้ หลังจากที่สาวชมพู่อารยาขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสาม อันเป็นเหตุให้บ้านต้องขยับขยาย ซึ่งเจ้าตัวก็มีบ้านหลายหลัง ทั้งคอนโดหรู ทั้งบ้านหลังใหญ่ที่ต่อเติมไปจนขยายเป็นแบบที่ต้องการ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวชมพู่อารยาก็ได้เผยให้เห็นอีกมุมของบ้าน ที่สร้างในแบบวิลล่าสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน มีความอบอุ่นและคลาสสิกอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แถมพื้นที่บ้านก็กว้างได้ใจ มีพื้นที่สร้างบ้านต้นไม้ให้น้องสายฟ้าน้องพายุได้เข้าไปวิ่งเล่น รวมถึงพื้นที่ให้คุณแม่หนิง คุณแม่ของชมพู่ ปลูกผักปลอดสารพิษ มาทำอาหารให้ได้กิน แต่งานนี้ความเด็ดของที่บ้านไม่ได้อยู่ที่เฟอร์นิเจอร์หรูหรา หรือเนื้อที่อลังการเท่านั้น แต่ชมพู่ยังใส่ใจทุกรายละเอียด กระทั่งฝาท่อที่เหมือนกับฝาท่อประเทศญี่ปุ่น แกะลายออกมาเป็นรูปบ้านต้นไม้ คล้ายกับบ้านต้นไม้ของน้องสายฟ้าน้องพายุ ในบ้านหลังนี้เป๊ะๆอีกด้วย ทั้งนี้บ้านที่อยู่หลังปัจจุบันนั้น เป็นบ้านของคุณยายหนิง และหลังใหญ่ข้างๆ ยายหนิงทำเอาไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้า ตกแต่งบ้านในแบบที่อยากตกแต่ง รวมไปถึงเป็นพื้นที่วิ่งเล่นให้กับพี่สายฟ้าพี่พายุ และน้องเกล เวลามาหาคุณยายในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สำหรับบ้านที่อยู่ข้างบ้านยายหนิง ชมพู่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว แต่สระว่ายน้ำเสร็จเป็นปีแล้ว ตัวบ้านต้นไม้ที่ทำให้เขาก็เสร็จแล้ว จะมีเพียงเรื่องอินทีเรียในบ้าน เรื่องประตู ฝ้าพื้น ตอนนี้งาน built-in เสร็จหมดแล้ว บ้านหลังนี้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะย้ายไปอยู่ ทำสระว่ายน้ำ ทำโน้นทำนี่ให้บุตร อย่างน้อยก็คิดว่าทุกสัปดาห์ที่จะพาเขามาบุตรเราสามคนก่อนที่จะเข้าสู่วัยรุ่น ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เราใช้บ้านคุ้มแล้ว นอกจากนี้รอบบ้านยังทำเป็นทางเดินสไตล์สวนอังกฤษ ส่วนในตัวบ้านชมพู่เนรมิตให้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษ ข้าวของเฟอร์นิเจอร์เป็นสไตล์วินเทจ เรียบหรูดูดีมากๆ ทั้ง mood and tone สีบ้าน สไตล์เฟอร์นิเจอร์ ลงตัวสุดๆ ไฮไลท์อีกอย่าง คือห้องน้ำที่ฝาผนังเต็มไปด้วยกระเบื้องแนวยุค เก้าสิบ รวมถึงกระจกส่องที่สวยแบบตะโกน เอาเป็นว่ารอตกแต่งบ้านเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ เชื่อว่าเธอจะพาทัวร์บ้านอีกรอบแน่ๆ และล่าสุดต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นประเด็นร้อน เมื่อก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า สามีนางเอกดังมีบ้านน้อย ขออย่าให้เป็นคู่ที่เราคิดเลย ตอนนี้ขึ้นเต็มฟีดเลยเนี่ย เข้าไปส่องไอจีผู้ กดไลค์น้อง นอสสแทบทุกรูป หนาวแสงนีออน และเมื่อส่องคอมเมนต์ ชาวเน็ตคนอื่นๆ ได้โยงไปที่คู่ของน็อตวิสรุตกับชมพู่อารยา ก็เห็นว่าพ่อน็อตมักจะกดไลค์รูปของสาวปริศนาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนได้โต้แย้งว่าพ่อน็อตก็ไลค์ให้กับทุกคนที่ตัวเองติดตาม ไอ จี อยู่ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อย่างไรก็ดี เรื่องราวดังกล่าวไม่มีใครออกมายืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเอง มากกว่านี้ต้องบอกเลยว่า เรื่องการถูกโยงมีบ้านน้อยนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับครอบครัวสาวชมพู่ ซึ่งทางเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้สนอยู่แล้ว กลับบ้านไปก็ลืมนั่นเอง